สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองค่ะสวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้พบกับคุณครูนกยูงนะคะแล้วมาพบกันในกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะค่ะเป็นกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะประกอบเพลงผีเสื้อแสนงามค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปทำท่าทางประกอบเพลงกันนะคะเด็กๆต้องหัดร้องเพลงก่อนนะคะเด็กๆพร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วลองไปกับคุณครูเลยนะคะ ผีเสื้อเอ๋ยผีเสื้อแสนงาม เจ้าโบยบิน ไปตามดอกไม้ ดูดน้ำหวาน สำราญใจ สุขกะไรหนอ ผีเสื้อแสนงามอีกรอบหนึ่งนะคะ ผีเสื้อเอ๋ย ผีเสื้อแสนงาม เจ้าโบยบิน ไปตามดอกไม้ ดูดน้ำหวาน สำราญใจ สุขกะไรหนอ ผีเสื้อแสนงามคราวนี้นะคะเด็กๆหัดทำท่าทางก่อนนะคะผีเสื้อเอ๋ยทำแบบนี้นะคะผีเสื้อเอ๋ยผีเสื้อแสนงาม เจ้าโบยบินไป ตามดอกไม้ ดูดน้ำหวานแบบนี้นะคะสำราญใจ สำราญใจนะคะสุขกะไรหนอ ผีเสื้อแสนงามนะคะอีกรอบนึงนะคะผีเสื้อเอ๋ย ผีเสื้อแสนงาม เจ้าโบยบิน ไป ตามดอกไม้ ดูดน้ำหวาน สำราญใจ สุขกะไรหนอ ผีเสื้อแสนงาม เด็กๆพร้อมหรือยังคะถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเท้าเอวเลยค่ะ ร้องเพลงไปพร้อมๆคุณครูเลยนะคะผีเสื้อเอ๋ยผีเสื้อแสนงาม เจ้าโบยบินไปตามดอกไม้ ดูดน้ำหวาน สำราญใจ สุขกะไรหนอผีเสื้อแสนงาม ผีเสื้อเอ๋ยผีเสื้อแสนงาม เจ้าโบยบินไปตามดอกไม้ ดูดน้ำหวาน สำราญใจ สุขกะไรเนาะผีเสื้อแสนงาม ปรบมือปรบมือตัวเองเลยค่ะ เก่งมากค่ะเด็กๆทำท่าทางประกอบเพลงผีเสื้อแสนงามเสร็จแล้วใช่ไหมคะคุณครูฝากเด็กๆทำท่าทางประกอบเพลงอื่นๆได้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูฝากเด็กๆดูแลตัวเองด้วยนะคะสวมแมสก่อนออกจากบ้านพกเจลแอลกอฮอล์ล้างมือบ่อยๆเว้นระยะห่างด้วยนะคะถ้าออกจากบ้านสำหรับวันนี้คุณครูขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ